เปิดคลิปมามื้อนี้ทุกคนก็เห็นยกถ้วยซดกันเลยจ้าจากที่ห่างหายไปนานในการรีวิวอาหารเกาหลีมื้อนี้พาทุกคนมากินอาหารเกาหลีร้านประจำกันจ้า
หลัง
ในระหว่างนั่งรออาหารที่สั่งออเดอร์ไปแล้วยังบ่มาเฮาก็มาซดขนมจีนเกาหลีจวดจ้าดกันไปจักสองถ้วยเลยจ้าเหลืองๆที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือเส้นขนมจีนเกาหลีเด้อจ้าจะมีแบบสีเหลืองแล้วก็มีแบบสีขาวเด้อจ้าทุกคน
ใน เส้น
น้ำซุปขนมจีนเกาหลีก็จะออก feel ประมาณน้ำป่นปลาทูบ้านเฮาเด้อจ้าประมาณนี้นัวๆจ้าบ่มีผักกระถอกกระถินถั่วงงถั่วงอกถั่วฝักยาวให้กินคือจังขนมจีนบ้านเฮาเด้อจ้าทุกคน ถามว่ารสชาติเป็นจังไดรสชาติก็เข้มข้นแซ่บอยู่จ้ากินไปตั้งว่าสองถ้วยเลยจ้ากว่าอาหารจะมาและในที่สุดอาหารเราก็มาถึงแล้วจ้าพร้อมกับความเดือดร้อยองศาหน้าตาน่ากินบ่จ้าทุกคนมาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยฮ้อนๆโรยด้วยธัญพืชหน้าตาน่ากินมากๆเลยจ้าโรยหน้าด้วยถั่วต่างๆแล้วก็ฟักทองสายสุขภาพห้ามพลาดเลยจ้าเมนูนี้น่าอร่อยมากเลยอาหารมาเสิร์ฟถึงตัวเรียบร้อยแล้วจะพาทุกคนไปหาตักพันชั่นมากินเล่นกันจ้าเยอะแยะมากมายเลยจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้ามีหยังแน่จ้าอันดับแรกก็คือตักของโปรดเลยก็คือปลาซิวน้อยยำแบบนี้แซ่บๆเลยจ้าเอาไปกินกับข้าวฮ้อนๆนัวๆมีผักมีเต้าหงเต้าหู้มีเส้นขนมจงขนมจีนมากมายหลากหลายให้เลือกมากเลยจ้าแล้วก็มีนี่บี้ยอก
อา อัน ค่ะ เลย นี่ นัว สาหร่าย
เกาหลีด้วยจ้าอันนี้รสชาติออกเค็มๆนัวๆแซ่บคือกันจ้าสำหรับเครื่องเคียงพันชั่นตรงนี้สามารถเติมฟรีได้ตลอดเลยจ้าไปหยิบได้เลยผู้ใดมักแบบใดก็ไปจัดไปจวดจ้าดไปเลยจ้า
ค่ะ คนที่เห็น
น้ำซุปขนมจีนเหมือนจะบ่แซ่บแต่ว่ากินไปกินมาก็แซ่บเลยจ้าเป็นรสชาตินัวๆที่ทุกคนกำลังเห็นกินอยู่นี่ก็คือเต้าหู้ทอดได้จ้าเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มคั้นจังรสชาติจะออกเค็มๆปะแล่มปะแล่มถามว่าแซ่บบ่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้าสำหรับเมนูเต้าหู้ทอดก็บ่ได้พิเศษอีหยังมากมายจ้ารสชาติจืดๆเหมือนแป้งทอดทั่วไปเลยจ้าไหนๆได้สั่งมาลองกินแล้วก็ต้องกินให้คุ้มค่ะกินให้เบิดทุกอย่างเลยจ้าว่าบ่จ้าทุกคนถึงว่าการไปกินอาหารเกาหลีมีความประทับใจอยู่อย่างหนึ่งจ้าก็คือว่าพวกเครื่องเคียงพันชั่นนี่สามารถเติมได้ตลอดเลยจ้ามากมานั่งกินแต่เครื่องเคียงพันชั่นของเขาเล่นก็อิ่มก่อนจนว่าอาหารจะมาแล้วจ้าทุกคนปาดเว้าไปจนว่าจะจบคลิปแล้วจ้ะมื้อนี้เมนูนำเสนอคือเมนูแฮมุนซุนทูบูเด้อจ้านี่เวลามาเสิร์ฟแรกๆตอนช่วงที่น้ำเดือดๆอยู่ก็ฟ้าวตอกไข่ลงไปแล้วจ้ะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้าเพื่อไข่จะได้สุกพอดีกินเลยจ้าพวกอาหารทะเลบ่ว่าจะเป็นปูกุ้งหอยหมึกเด้อจ้าลงไปในนี้แล้วก็จะมีเต้าหู้เด้อค่ะเว้าถึงรสชาติว่ารสชาติเป็นจังไดบอกรสชาติบ่ถูกจ้ะคล้ายๆอ่อมก็บ่แม่นคล้ายๆจักบ่รู้บ่รู้จะเปรียบเทียบอาหารไทยแบบใดจ้าสรุปง่ายๆสั้นๆก็คือแซ่บนัวโอเคแค่นี้เนาะจ้าทุกคนถึงรสลิ้นการกินอาหารแล้วแต่บุคคลเนาะจ้ามักบ่คือกันมักไผมักมันเนาะจ้าคนที่กินเข้าไปแล้วอาจจะว่าแซ่บหรือบางคนที่กินเข้าไปอาจจะว่าบ่แซ่บเลยก็ได้จ้าจะคล้ายๆ
ที่ ค่ะ แต่ ต้น หนัก ปั้น เมนู จะเป็น ถ้า ค่ะ คน บาง กะจะ
feel แบบร้านตำบักหุ่งอยู่บ้านเฮาเนาะมีตั้งหลายร้านแต่ว่าก็มักไผมักมันมักรสชาติบ่คือกันเนาะจ้าว่าบ่จ้าทุกคนจากที่เฮาตักข้าวสวยออกจากหม้อเรียบร้อยเฮาก็จะเทน้ำลงไปแบบนี้เลยจ้าเพื่อที่ว่าจะปิดฝาไว้ให้ข้าวละลายเด้อจ้าอยากจะบอกทุกคนว่าหม้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อจ้าเบิ่งความเดือดของหม้อเลยจ้าจะรู้ว่าฮ้อนขนาดใดถ้าเข้าไปใกล้ก็อาจจะเกิดแผลได้เด้อจ้าทุกคนถึงว่าหม้อมือถ้วยจานชามบ้านเขาน่ารักตะมูตะมีเนาะจ้าใส่อิหยังออกมามันก็ทำให้อาหารน่ากินมากขึ้นเนาะจ้าว่าบ่จ้าจากที่ปิดฝาไว้เรียบร้อยแล้วมาเปิดฝาหม้อก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า
หลัง ค่ะ คน หลัง
feel แบบเหมือนข้าวต้มบ้านเฮาเลยจ้าทุกค น จริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่ชอบกินเด้อจ้าถ้าผู้ใดติดตามเพจก็จะรู้ว่าเมนูนี้พาทุกคนไปกินบ่อยมากเลยจ้า 해물순두부แถวๆบ้านจ้าร้านนี้เปิดทั้งวันทั้งคืนเด้อจ้าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาถ้าขี้คร้านเฮ็ดอาหารมื้อใดก็แวะมานั่งกินชิลๆไปเลยจ้าทุกคนบางคนอาจจะสงสัยว่าคือเห็นรีวิวอาหารเกาหลีคือบ่เห็นกินพวกปลาดงปลาดิบอีหยังซี้เพราะว่าเป็นคนบ่กินของดิบเด้อจ้าเลยจะบ่รีวิวอีหยังพวกนี้จ้าบ่ได้ว่าอาหารดิบๆบ่ดีเด้อจ้าแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลเลยจ้ามักไผมักมันเนาะจ้าไผมักแบบใดก็กินแบบนั้นเลยจ้าแต่ว่าบางทีเห็นเพิ่นกินก็น้ำลายไหลเนาะจ้าเพิ่นกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บจ้าช่วงนี้ก็ยังคิดฮอดพี่ๆเพื่อนๆคือเก่าเด้อจ้าแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลาก็จะมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งอีกเด้อจ้าทุกอากาศเกาหลีช่วงนี้มีแต่ฝนตกเกือบทุกมื้อเลยจ้าเหมือนประเทศไทยบ้านเฮาเลยจ้าช่วงนี้สามมื้อฮ้อนสองสามมื้อฝนตกต่อไปก็แฮ่งสิฮ้อนคักเด้อจ้าเกาหลีจ้าขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้าท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์เช่นเก่าเช่นเดิมเด้อจ้าทุกคนมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน
จ้า บ จ้า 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 คน สองนี่ จ้า จ้า คน
안녕하세요.